เมืองพี่น้องเอ้ยครับ จอมเดือจอมซนขึ้นไปแล้วลงบ่ได้ ฮะ ขึ้นไปทั้งหลังคาบ้านเนี่ยแต่ลูก เอามามาหาพ่อแล้วมามาพ่อลงเร็ว มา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  มามามา โอ้แล้วขึ้นไปจังไสโอ้ที่แรกอยู่หม่องคุณพี่น้องอยู่หม่องไปเห็น นะครับต้นไผ่เว้ยครับ นี่หาหาหม่องลงแล้วหาหม่องลงแล้ว เด็กดื้อต้องโดนอะไรครับเด็กดื้อต้องโดนอะไร แล้วคุณขึ้นไปยังไง ฮะขึ้นไปตรงไหนจังไสลูก หนูก็ลงบ่ได้ มาพ่อมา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  อุ้ย มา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 หาพ่อเร็ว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 ลูกมามา มา โอ้ยเดี๋ยวผมเอา ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ขวางพ่อปะ เอ้ยโหดโพดเอาแบกเนาะ มามามาลูก เดี๋ยวพี่น้องเอาเข้าอีกขยับเข้าไปอีกก่อน เอา เออมาแล้วมาแล้วมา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  โอ้ย น่าจำไว้เอ้ยนั่นนั่นนั่นปล่อยปล่อยลูกปล่อยมือปล่อยมือ จำไว้อย่าขึ้นไปอีก ขึ้นไปแล้วลงบ่ได้ พูดโพนี่นะตีมเลย หืม ไปใส่ไปใส่ตัวเขานี่ไปใส่ตัว ขึ้นเองแล้วลงบ่ได้ ห้องเงี้ยวเงี้ยวหาพ่อ ต้องตีอย่างนี้ต้องตีต้องตี อันนี้มองมองคุดใส่เดือนครับพี่น้องนี่ถูกคุดทางบ้านนะครับ ดินทราย โอ้ใส่เดือนมีตัวงามเด้ คุณน่ะขึ้นไปนอนเล่นฝุ่นเสือผมก็น้ำหาอยู่ แมวตัวนี้เวลาเขาเอิ้นนี่เอิ้นจังไสแต่เขาบ่อยากตอบเขาบ่ตอบเด้พี่น้องถ้าเขาอยากตอบเขาก็ตอบครับ บ่อยากตอบก็เฉยบ่สนใจเฮา เอ้ย ปวดโพดนะลูกเนาะ ไปไปเช็ดตัวพอจะพาเขาไป เอายังไง เอายังไงนี่เอายังไงนี่ ฮะเอายังไงลูก หืมหืม ให้มาคืนโอ้ยควรส่วนเสียได้รับแน่นอนกวาน หูเมียย่ำได้กับ แทะขาแทะแขนเฮา อ้าวฝนมาอีกแล้วฝน ฝนลงเม็ดอีกแล้วลูก อืม ถึงนี้เสียงหอนลูก หรือจะไปกินหรือจะไปจับการจัดการนกเขาเตะบ่ได้จัดการเขาง่ายๆแล้ว เขาขึ้นไปจังไสเขาขึ้นอาจจะขึ้นปีนอันนี้ขึ้นไปแหละพี่น้องผมว่า ปีนไม้ไผ่ที่ว่าผม ตัดตัดมาเอาไว้ครับ ลำใหญ่ๆเนี่ยก็ห้อยไว้ลำน้อยๆก็ เอาไว้ที่ขั้นเบ็ดครับนี่ผมนี่ละเอาผมเอาตรงนี้ละไม่ไปขั้นเบ็ดไม้ไผ่ตกปลานิ่น มันเขาขึ้นไปตามเสียงนกลูกนกฮ้องแล้วมั้งครับคุณ อู้แต่คุณ กอไผ่ดีก็เดี๋ยวจะได้ตัดออกอยู่ครับพี่น้องเริ่มมาคุ้มราคาบ้านนะครับ หายตัวอีกแล้ว ปกติก็ แบ็คนี่ก็ สิเอาเขาไว้ไว้เล่นน้ำมันนี่นะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ผมสิบ่อยู่บ้านครับ ผมย่านแมวดำใหญ่มากัดเขามาขึ้นกับมากัดเด้ ของโอ้นี่นี่นี่เอาเขาขึ้นนี่เขาขึ้นนี่เขาขึ้นนี่ โอ้เขาแล่นขึ้นเลยครับ มันขึ้นไปแล้วลงบ่ได้ <laughs> ลงเองบ่ได้ เอาเอาขึ้นขึ้นอะไรลูกขึ้นขึ้นซ้ำไหน ใส่ความสามารถเจ้าของดู โอ้ยผาดโผนขนาด อันนี้ครับนี่ตัวนี้ก็ฉีด มอง ชุดต่อไปที่ว่ากำลังจะเก็บจะเมียนพี่น้องครับ ว่างกับเมียนแปลนเติบแล้วล่ะไก่คงไก่เคลียร์มาแน่ครับนี่ อันนี้เป็นเศษไม้ที่ผุๆครับพี่น้องจะได้เก็บเมียนแล้ว อันนี้ผมกวาดไปแล้วรอบนึงครับใบไผ่ก็ลงมาคือเก่าครับ หันออกมา เอานอนพักผ่อนเอานอนก็นอนไป ไปอยู่ไปอยู่กับพี่แพ้วพี่ภาคพี่โกโก้แล้วลูกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้าอยู่หลังลานที่นอนก่อน เจ้าแบก หูจักซื้อเจ้าของ ตื่นเช้ามาหิวตื่นซื้อตื่นเช้ามาบ่มีหยังพี่น้องอ้อนพอแมวแมวแมวครับอ้อนหิว หิวแห้งแต่ลูก หิวก็อ้อนพ่อปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็อ้อนพ่อเตะ เบิด สองพี่น้อง ทั้งกูกูทั้ง แบกเลย โกโก้หิวก็มาขดขาพ่อ แบกหิวก็เอิ้นหาพ่อเตะหืม ปวดหัวแต่ลูก หืม ไอ้ตัวนี้เล่นน้ำดีได้บ่เขาได้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาเล็บมาขวดเฮาเอา เขียวมากัดเฮาครับ อันนั้นนั่นนั่นบ่ว่าเขา จับจับเขาได้โดนบ่บ่ได้โดนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาสิจัดการเฮา เอ้า ไปหาหน่อไม้กับพ่อไปเบิ่งหน่อไม้เดี๋ยวไป อยากจะกัดพ่อเด้นี่ นี่ครับโดนบักดำใหญ่นำเอามันนั่นพี่น้องนี่ ตรงนี้ครับ ขน <laughs> ขนออกเลย โอ้ยพี่น้องเมื่อวานครับเมื่อวาน ผมเว้าเนี่ยประมาณบ่ายๆก็กลัวล่ะผมเข้าไปเห็น สิไปย่างลัดทงไปบ้านป่านะครับ ไปเห็นงูสิงนะพี่น้องงูสิงเกี่ยวกันอยู่ในป่าในป่าเขานี่ไหม โอ้ผมถ่ายไปเลยประมาณหกนาทีครับมือถือดับไปซื่อๆโอ้ยวิดีโอนั่นก็หายไปเลย ยังบ่ทา เรื่องไหนครับ โอ้โอ้โอ้ยแมว <laughs> โอ้แต่หน้าที แบ็คอยู่ไสล่ะ บ่ต้องออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวหินจะกัดนะลูก ต้องบ่ต้องออกมานะพ่อเด้อ เดี๋ยวล่ะ อยู่ไสล่ะแม่ผมโอ้ไปพูดแล้วตุตื่น นี่ครับ งูสิงเกี่ยวกันอยู่ในพิษของไทยประมาณโอ้ยมือถือผมก็ฮ้อนโพด ดับไปซื่อๆครับเลยบ่ได้ บักขนี้เปิดมาเบิ่งอันข้าง ข้างภาพข้างวิดีโอบ่มีจ้อยครับคลิปนั้นตรงนี้แหละครับพี่น้อง เบิ่งนี้เลยครับนี่ งูสิงไงเกี่ยวกันครับนะเขาน่าจะผสมพันธุ์กันหรือว่าต่อสู้กันบ่แน่ใจเด้อ โอ้ยเสียดายครับเสียดายครับ ครั้งแรก เคยเห็นกับตากะงูเกี่ยวกัน นี่แหละพี่น้องเกิดมาอายุสี่สิบกว่าปีเลยครับผมได้เห็น นี่เขาติงงอบงอบงอบแล้วล่ะ ไปใส่ดูครับนี่ เสียดายครับโอ้คลิปนั้นก็เลยบ่มีคลิปงูสิงเกี่ยวกันนะพี่น้องเบิ่งจ้อย เดี๋ยวพ่อจะเปิดประตูลูกสิตกใจพ่ออีกวะ บานเลื่อนมันจะเลื่อนทับหนูนี่น่ะ โอ้ตัวตัวตื่นครับพี่น้องตื่นเลื่อนเลื่อนนี้นะครับ ตัวนี้คอกไก่น้อยกับเมียนไปแล้วพี่น้องเริ่มแปลนแล้วครับนี่คอกไก่ น้อยผมเมียนแล้วเพราะว่าย้ายเขาไปเอาหน่อไม้ยากครับ เดี๋ยวที่สางหน่อไม้สางไอ้ คืออย่างก็สางที่ว่าอันกิ่งก้านน้อยๆออกให้ย้ายครับเพิ่นจะได้ไปเอาหน่อไม้ง่ายๆ หน่อไม้อันนี้เห็นแซ่บๆหวานๆครับคุณยายว่า ตะกี้มันจะมีคอกไก่พี่น้องเนาะครับนี่ผมกับบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับเงี้ยเป็นแปลนครับพี่ละให้ไก่หม่องยังบ่เป็นไก่เดี๋ยวมันอยู่มันนอน เป็นหยังอะลูก หึ เอ้ย หูดีครับตัวหนูเนาะหูดีอ้าจะมามาพอดู ไปส่งไปอยู่ในบ้านเพราะว่าพ่อสิบ่อยู่มื้อนี้สิบ่มีผู้ใดดูแลหนูเด้ ไอ้ดำใหญ่เดี๋ยวมากัดอีกเออนั่นๆๆเอา มือพ่ออีกแล้ว เล่นน้ำได้บ่ดีดอกหนูนี่มันจะกัดมันจะควน เจ้าดำใหญ่เห็นบ่ได้ครับเจ้าดำใหญ่นี่ กัดแบกตลอดเลย มื้อก่อนกัดจนเปลี่ยนเบิดนี่ผมเอาผ้าซุบน้ำเช็ดออกดีๆครับแล้วก็ผ้าแห้งเช็ดอีกเช็ดอีกทีนึงเออนั่นๆๆ มันเห็นเจ้าดำใหญ่นี่ เห็นแบกมาอยู่ใหม่ก็ซัดเอาเลยครับนี่ แต่มันบ่ซอยบ่ทันนี่ก็สิ ถึงมันเป็นแมวตุยไปแล้วติ อย่าเดี๋ยวหนูมันจะกัดพ่อเด้อลูก ให้เล่นน้ำดีๆหน่อยเด้อเปียงหนู เฮ้ย ขึ้นหลังคาเองได้ลงบ่ได้แมวอิหยัง ต้องฝึกเลเวลใหม่เลยหนูอ่ะ แมวตัวใหญ่เขาขึ้นได้เขาลงได้เด้เจ้าของขึ้นได้ลงบ่ได้ จะเป็นแมวอิหยังหึ ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ยครับ เมื่อวานก็เราจะว่าจักรอบ เฮ็ดงานก็แล่นเข้าแต่อั่นหลบแต่ฝนครับตกลงมาซั่น ตกมาทีละคราว อย่า เฮ็ดพ่อเด้อลูก พ่อเจ็บเด้อแบก กัดพ่อข่วนพ่อนี่เป็นแผลบ่แล้วหนูอะ ไปไปลูกไปเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อน เอาละพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเลยครับเด้อครับสวัสดีครับ อืม